ทีนี้เรามาดูเรื่องของการไปเที่ยวกันบ้างพี่กุ้ง
ค่ะ
เพราะว่าเขาได้มีการเชิญชวนให้ไปเที่ยวชมงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ประจำปี 2566 ซึ่งจะมีการจัดขึ้นนะคะในระหว่างวันที่ 15 ถึง 24 ธันวาคม 2566 ก็คือเริ่มจัดมาแล้วตั้งแต่วันที่ 15 แล้วแหละ จนถึงวันที่ 24 ที่ใกล้จะถึงนี้ค่ะ ก็คืองานนี้นะคะ งานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกนะคะ ก็ภายในงานก็จะมีกิจกรรมมากมายเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการประกวดบนเวทีกลาง 10 วัน 10 คืน การออกร้านกาชาด ถนนกินเส้น ลานวัฒนธรรม การแสดงศิลปวัฒนธรรมในรูปแบบต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโขน ลิเก ลำตัด เพลงพื้นบ้าน ดนตรีร่วมสมัย แล้วก็มีการจำหน่ายอาหารพื้นถิ่นของจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีการจัดแสดงและก็จำหน่ายสินค้าเกษตร ตลาดย้อนยุค ชมนิทรรศการประวัติศาสตร์พระนครศรีอยุธยา นิทรรศการนวัตกรรม มีถนนคนเดินโอท็อป แล้วก็ชุมชนนวัดวิถี แล้วก็มีการสักการะศาลหลักเมืองและพระวิหารพระมงคลบพิตรเวลากลางคืนด้วยค่ะ มีรถรางให้บริการนักท่องเที่ยวภายในงานนะคะ แล้วก็ยังมีบริการให้เช่าชุดไทยค่ะพี่กุ้ง
ค่ะ
ชมแสงไฟล้านดวงท่ามกลางมรดกโลก แล้วก็การแสดงแสงสีเสียงสุดยิ่งใหญ่อลังการเขาบอกว่าวันนี้แล้วหนาอเจ้า เพราะว่าเชิญชวนให้คนที่ไปเที่ยวงานเนี่ยแต่งชุดไทยนะคะ
ค่ะ
ก็จะมีอเจ้าจากกระแสของละครเรื่องพรหมลิขิตนะคะวันนี้แล้วหนาอเจ้ามายลงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลก ประจำปี 2566 ค่ะ งานก็มีไปถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2566 นี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใครที่เป็นสายถ่ายรูปหรือว่าชอบแต่งตัวแต่งชุดไทยก็มาโพสท่าถ่ายรูปกันแบบจุใจได้เลย รับรองว่ามาเที่ยวงานยอยศยิ่งฟ้าอยุธยามรดกโลกเนี่ยทั้งอิ่มท้องอิ่มใจได้รูปสวยๆ กลับบ้านแล้วก็โพสต์ลงในสื่อโซเชียลด้วยค่ะ ไม่ผิดหวังแน่นอนไปเที่ยวกันนะคะ งานมีถึงวันที่ 24 ธันวาคม 2566 ค่ะ
ค่ะ ไปเที่ยวแล้วก็อย่าลืมแชร์ภาพมาให้พวกเราได้ชมกันด้วยนะคะ ได้ชื่นชมกันด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะ คุณผู้ชมคะ ช่วงเทศกาลปีใหม่นี้นะคะ ไปเที่ยวก็ขอให้ท่องเที่ยวอย่างปลอดภัยนะคะ